ตั้งตั้งโต๊ะบนเทียงเลย มันสีเอียงเอียง
นี่คือนอนเลยอืม ผัดกาแฟที่มันต่าง นอน เออของอาหาร
หืม มาแต่
ไปหาเพิ่นที
อืม
พอดีโยมเฟซนี่เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ ซอยเหลือ
อืม
ก็เลยติดต่อไปติดต่อไปถือว่าว่าหาที่นี่
ขอโชคขอลาภ
มารุ่นหนุ่มนี้
แม่นเด้อแม่เด้อ
มีบ่บุญ
ลูกหลานมาไกลนำได้นี่
มาไกลมาไกลมาจากอยุธยาจะ
มาจากอยุธยานี่
ตามแม่เขาชม ไอ้นี่เลยชื่นชม กลับไปเที่ยวที่แล้วเขาว่าเขาด่า
แต่ว่าลูกว่าเป็นแผ่นเป็นอะไร ไม่เจ๋ง
ดูในกระจก แต่ที่มันสวย
เหมือนดูเป็นเรื่องแรกเลย คิดว่าไม่แรกแน่นอน ให้เก้าสิบเก้าจุดเก้า อืม
ของแท้
เอฟ ซี นาง
จ้า
เออนางผู้หญิงบอกขอขอนั่นไปเลยนางรำนะเด้อ ขอนางรำหน่อยนะลูก
จ้า
สองตัวลูก
จ้า
สองตัว
สองตัว
ใช่ดูสินางรำเขาอยากรำเห็นไหม
อ๋อค่ะ
เขารำแล้วนะลูก
แม่ก็ให้มันแม่นเด้อเพื่อสิมาถวาย ขอโชคขอลาภได้แล้ว
แม่นอยู่ แต่ทำไมไม่เอาให้หน่อย
จ้าเดี๋ยวให้เพิ่นเอามาให้ถวาย
ต้องสัญญานะลูกพูดกับแม่
จ้า
ต้องให้นะ
จ้า
ได้ไม่ได้ต้องให้นะลูกดูดีๆนะก็อยากรำมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย
จ้า จ้า รอบนี้ละแม่จะมาถวายแม่เด้อ สาธุ
ไม่เขียนให้ เปิดกระดาษหน้าเปล่า
ยังไม่ลงมาลูก เอายังไม่ลงมา
จ้าถ้าลงมากับแม่เขียนใส่นี่เด้อลูกแม่ปี
ยังไม่ลงลูก
นิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะเชิญค่ะ
ลงไป
อืมน้ำก็สวยเนาะ
เพิ่นอยากรำ
อืมน้ำก็สวย
เลยเนาะที่มือเนาะ
เออมือมือ
อันนี้ก็สี่อันนั้นก็สี่เนาะ
อืม
เลยเนาะ
สี่สองแปด
ดูดูเอาเอง
อืม
ยกมือขึ้นมาแปด มันคือกลางเถอะทุก
ค่ะสามตัวด้วยแม่ด้วยค่ะ
เพื่อคือ
จ้าจ้าสามตัวจ้า
เพิ่นอยากรำมาแห้งนะ
อืมเป็นอยากล่ำอยากได้อยากได้นางล่ำจ้า
อยากรำได้ จะได้นางร บอกแอดมินมันมาค่ะเนาะ
บอกแอดมินแล้วแอดมินถือไลๆค่ะ
เขียนเอา เขียนให้
จะมาถวายเลยนี่ล่ะนางล่
สามตัวตรงเด้อแม่
ำแม่เขียนใหายสามตัวสองตัวเลยเด้อแม่
ลงมาแล้วลูกมองให้หน่อย
จ้าลงมาแล้วค่ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ
ลงมาแล้วลูก
ค่ะ
ก็มันมีใครเอามาให้ถูกไม่ถูกเอามาให้หน่อยให้ผีหน่อย
จ้าเดี๋ยวจะเอามาให้จ้า
คราวหน้าลูกหลานไม่รู้เนาะแม่เนาะจ้า
นอ
ให้หน่อย
จ้า
มาให้หน่อยนางร
สนายจังเนาะ
จ้า
พอรอถูกตัวหวยนะลูกเนาะให้แม่หน่อยน้ำท่วมลูกแม่หมดแล้ว
โอ้จ้าน้ำก็เพิ่งลดน้ำนะแม่เดี๋ยวจะเอามาให้อยู่ค่ะ ขอโทษนะจ้า
จ้าหมอน
อะไร
ชอบมากอะหวยเนาะ
ชอบที่นอกประเทศไทยก็ชอบทั้งนั้นเลยแหละ
เออ
จะเอาตัวไหนลูกจะเอาตัวไหน
ตัวที่มันออกเลยครับ
ให้มา
ตัวที่มันถูกตัวที่มันออก
ตัวที่มัน ตัวที่มัน
ตัวที่มันออกแล้วแม่
สองตัวบนสามตัวบนสองตัวล่าง
ลงมาแล้วลูกเดี๋ยวก็ลงมารอแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวลงมา
ลงมาเขียนให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวลงมาลูกลงมาแล้วล่ะลงมาแล้วลงลงมาแล้วลูกลงมาแล้วลงมาแล้วลูกลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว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 
ลงมาแล้วลูก มาแล้วนะ
นี่ลูก
ดูดี
จ้ะ
จ้า
ๆมองดูดีๆลงมาแล้วลูก
ลงมาแล้วค่ะ
ลมไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะ
เงียบ
เอาปากกาให้เพื่อนเรา
แม่ก็เขียนใส่กระดาษนั่นด้วยค่ะ
สองแปด
แปดสองสองแปด
เบิ่งเบิ่งเราเขียนให้กันเนาะปึ๊ก
สี่สี่สองบอก
สี่สี่สอง
แม่เขียนให้ค่ะ แม่เขียนให้
แม่เขียนให้
ลูกจือบ่ได้
ปึ๊ก
ลูกจือบ่ได้
เออลูกจือบ่ได้เลย
วางลงร้อยหนึ่งสิใครจะวางก่อนร้อยหนึ่ง
กระเป๋าหนูก็อยู่ไกลกันเนาะ
ร้อยหนึ่งลูกร้อยหนึ่งเร็ว
เอาว่างตรงนี้เลยค่ะ
วางให้ถูกนะลูกนะ
อะไรเนาะปริศนา
ปริศนาอีกแล้ว
ค่ะแม่
เอาเอาเอาตัวปริศนาดีกว่ามั้งลูก
เอาตัวชัดเลยแม่
หนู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 ทำไม่เป็นอย่างนั้น
ปึกเหรอลูก
ปึก
มัน
เอาตัวตรงๆเลยครับ
ให้แม่เขียนให้นะ
แม่ก็แม่ก็ไม่ปึกนะลูก
โอ้แต่ลูก
กำลังลงมานะลูก
จ้านี่แหละอาศัยแม่ละจ้ะ
ให้แม่เขียนให้เลย
ลงมาแล้วลูกจ๋า
จ้า
ทางยกมือน้อย ลงมาแล้วลูก
สาธุสาธุ
ลงมาแล้วลูก ลงมาแล้วจ้ะ ลงมาแล้วลูก
ให้แม่เขียนให้เลยนะในสมุด
ก็แม่เขียนให้นะลูก ดูเองนะเขียนไม่ถูกแล้วนะ ตาไม่เห็นแล้วนะ
สามตัวนั่นเด้อแม่
อี เปิดเปิดหน้าหน่อย
เปิดเปิดหน้าว่าง
หน้าว่างๆเลย
นี่นะว่าง
ค่ะว่าง
ยังยัง
นี่นะลูกว่าง
ค่ะ
ว่างแน่นอน
ค่ะ
ว่างแน่นอน
ตัวใหญ่เลยแม่
ใหญ่แล้วลูก
ตัวใหญ่ เอฟ ซี ชอบตัวใหญ่
ๆชอบตัวใหญ่ๆชัดๆสองตัวสามตัวได้แล้ว
ๆได้แล้ว
สาธุสาธุ
สองสี่ สามห้าเจ็ด
สองสี่
คนสวย
กับสามห้าเจ็ด
ขอบคุณค่ะ
สองสี่กับสามห้าเจ็ด สองสี่กับสามห้าเจ็ดนะดูตัวเลขนะ
มันไม่เทน้ำกินหน่อย
โอ้เอาน้ำ
น้ำน้ำอยู่นู่นจ้ะนะ
พัดบัดน้ำ
เอามาอยู่จ้ะแม่
น้ำแดงลูกกินด้วยลูกเทน้ำแดงให้ด้วยลูก
โอเคน้ำแดง หยาดน้
สองสี่กับสามห้าเจ็ด เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอเลย
แค่นี้แล้วลูกน้องหวยเนาะ
จ้า
ปิดแล้วปิดแล้ว
ดูได้ก็ดู
พี่นิด เอามาโชว์
ค่อยดูทีหลังพี่น้อง
ดูทีหลังก็ได้อะ
สองสี่กับสามห้าเจ็ดเด้อ
นั่นน่ะลูก
พี่นิดโชว์ตรงนี้หน่อย ไหนเปิดให้หน่อย
สองสี่กับสามห้าเจ็ดเปิดดูไหม
ไอ้ที่ปรับ
มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เลขแบงค์อะไร
น้องคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะ
โอ้ค่ะ โอ้ เฮ็ดจังไรจังสิจังสิหายแม่
ำแม่ให้แบงค์ร้อย
ที่ทำกันอยู่
นี่
จะต้อง
ดูชัดๆดูชัด
นะแต่ก็ไม่เชื่อนะ
เอฟ ซี ดูชัด
เจอยังลูกเจอแล้วเนาะ
เจอแล้วค่ะ
สองสี่กับสามห้าเจ็ด
ไม่ ลำแล้ว นะถ้าได้นางลำมาวันไหน แม่จะลำให้ดู
โอ้ค่ะ
จ้าแม่ได้แน่นอนจ้าแม่
รอบหน้า
ขอนะลูกนะแม่ขอนะลูกนะ
จ้า
สองตัวเล็กๆลูก
จ้า
ต้องโต
ไม่ยากหรอกแม่
ๆเข้าไป
สีแดงก็สีไอ้นั่นนะลูก
สีอะไรคะแม่
สีเหลืองแดงก็เหลืองนะลูก
แดงกับเหลือง
แค่นี้นะลูกเนาะพอเนาะพอยัง
ค่ะพอละค่ะ
ถามมา
ครับได้สามตัวสอง
ถาม ถามได้ลูกถามมา
ตัวแล้ว
ออกไหมครับงวดวันที่สิบหกครับ
ถามมา
ออกไหมครับ
โอ้ไม่แม่นี่ที่เขียนให้นี่
ถ้าบอกตรงทำไงได้ล่ะลูก
อืม
ไม่ได้นะ
แม่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันตรายรางวัลที่หนึ่งไม่ถูกลูก
ไม่ถูกนะบ้านน้องค่ะ
ไม่ถูกทำไงไม่ถูกแต่นั่นได้อยู่ลูก
แต่สอง
มาขอดูแบงค์
แบงค์เขียนให้หน่อยได้ไหม
แบงค์มีเลขไหม
หกหกเจ็ด
ถามได้ไหมลูกถามไหมครับ ถามสิลูกแม่ยังไม่กลับนะถามลูก
ขอดูตัวเลขที่แบงค์หน่อยด้วย
ตามอย่างเนาะ
ขอโชคแค่นี้แหละเพราะหนูมา
เออก็ขอโชคขอลาภ
หกหกเจ็ด
แค่นี้แหละ
นี่เด้อ เอฟ ซี เด้อนี่
หกเจ็ด
สี่สองกับ
ขอโชคขอลาภ
สามห้าเจ็ดนะครับสี่สองกับสามห้าเจ็ดนะครับสองตัวสามตัวเลขแบงค์อะไรนะ ไหนเลยบอก
ย่าเจ็บขาด้วยจุดบักขมเมา
อ๋อค่ะนี่หนูปวดแขนนี่
เตี้ยสาวหลวง
แบงค์นะครับหกหกเจ็ดนะครับดูตัวหน้าเลยด้วยนะ หกเจ็ด
เอาไปต้ม
ตัวเขาลง
เมื่อไหร่นะจะไหน
เออนี่หนูก็เจ็บนี่ ปวดจ้ะหนูปวด
ซีเดอร์นะครับนี่เดอร์ หกหกเจ็ดบอก หกหกเจ็ด เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับแบงค์ที่แม่ให้ใบหนึ่ง
ขายแบงค์ร้อยใช่ไหม ขายแบงค์ร้อย
หกเจ็ด สาธุ หกหกเจ็ดนะครับอ่ะ เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยได้แล้วกับตัวเลข กับ สาธุ ครับ
ไม่พอพอได้เงินทำบุญกัน
สาธุสาธุต้นตะเคียนใหญ่นะครับ ผ่านร่างเข้ามาแล้วก็ให้เลขไง สมมตินี้
ถูก จะถูกหรือเปล่า
ตอนนี้ใจถึงเอาเลยนะแม่นะ
จะปีใหม่แล้วจ้ะ
สาธุ เอฟ ซี นะครับ ก่อนที่จะจบก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขกับแม่ตะเคียนสาธุสาธุ สาธุแม่ร่างออกไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ตัวเลข หกหกเจ็ดนะครับ ที่นี่เขียนหกหกเจ็ดให้หน่อย ข้างบน
ฮะ
หกหกเจ็ดให้หน่อย
หกหกเจ็ด
เลข
ตรงนั้นก็เจ็ดหก
โอ้โห อากาศมันไม่มีลม
มันมีลมจริงนะวันนี้
อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี สรุปเลขมีประมาณนี้นะครับสามหางนะครับมีสองตัวสองตัวกับสามตัวนะครับ เลขแบงค์นะครับเลขแบงค์นะครับ เลขแบงค์นะครับ ก็หกหกเจ็ด แม่ผ่านร่างเขียนให้นะครับสี่สองแล้วก็สาม ห้าเจ็ดนะครับอ่ะ สาธุสาธุลำลากันไป เอฟ ซี ทุกคนกันขอให้รวยๆทุกคนกันนะครับขอบคุณครับโชคคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม